ฝาก มาแล้ว ด้วย โอเค มาใกล้ๆกันเลยค่ะ
อ่ะครับมา
เดี๋ยวพี่กลับเปิดรายการก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันแล้วนะคะพี่ต้นน้ำผู้จัดการฝ่ายขายแห่งฟอร์ดนิวเอร่าเซลรามอินทรากม7ค่ะ วันนี้อยู่สุภาพบุรุษท่านหนึ่งนะคะ เป็นลูกค้าพี่เองค่ะ ระดับ VIP เลยนะคะ คุณนครนะคะโยธานนท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณนครเป็นไงบ้างคะ ได้ข่าวว่าเมื่อเช้ารีบเลย
ติดครับร
รีบ ตื่น
ถติดรถติด
รถติดตื่นเต้น
ครับ
ตื่นเต้นแล้วนอนไม่หลับจริงเหรอคะ
ใช่ครับ
เพราะจะมาเจอพี่เหรอคะ <laughs> หรือว่า
<laughs>
ได้ตื่นเต้นพี่นะคะ ตื่นเต้นรถคันใหม่
ครับ
นะคะ เรามีการคุยกันตลอดค่ะว่ารูปรถต้องเป็นตามตรงปกนะ แล้วก็อย่างหนึ่งลูกค้าเนี่ยให้ความไว้วางใจพี่มากเลย จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงค่ะว่าประสบการณ์ที่ ได้รับการบริการเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับดี ดีบวกครับดีมากอ่ะ
ดีมากเลยนะคะโอ้โห
ครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดมีทาง Ford Thailand โทรไปหาคุณโยคุณนครเนี่ยช่วยให้5ดาวได้ไหมคะ
ได้ครับได้ไม่ใช่ปัญหา
ไก่ย่าง5 ดาวเหรอคะ
ไม่ใช่ปัญหา
<laughs> ไม่เป็นปัญหา แล้ว
มีหกดาวก็ให้หกเลย
อุ้ย <laughs> น่ารักอ่ะ อยากเจอลูกค้าแบบนี้สัก100ท่านนะคะ
ครับ
ที่น่ารักแบบนี้ เช่นกันค่ะ พี่ต้นน้ำก็จะมีกำลังใจในการที่ดูแลคุณนครแล้วก็ลูกค้าอีกหลาย ๆ ท่านเช่นกัน เป็นไงบ้างคะ ถูกใจกับรถคันนี้ไหม
โอเคครับตรงปกครับ
ตรงปกนะ
ครับที่คุยกันไว้ครับ
มีอะไรไม่ตรงบ้างคะ คนขายไม่สวยอย่างเงี้ยคะ
ไม่ไม่ไม่ครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่ปัญหา
<laughs> ไม่ใช่ปัญหา
<laughs>
ไม่ใช่ปัญหานะคะขอให้รูปรถตรงปกโดนใจตามที่เราคุณลูกค้า request เนาะ
ครับ ใช่ครับ อืม บริการดีมีน้ำใจ
ได้
take care ลูกค้าผ่านครับ
ผ่านนะ
ครับ100%
ให้5ผ่านเนี่ยนะ เมื่อกี้เห็นชูมือ5
ให้ห้าผ่าน มี10ก็ให้10ครับ
มี10 20
ครับ
นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่ามีลูกค้าเพื่อนๆอยากซื้อรถแนะนำให้ต่อไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวผมแนะนำให้ต่อ
โอ้ขอบพระคุณมากๆเลย
ครับขอบคุณครับพี่
แล้วก็ดีใจมากนะคะที่คุณลูกค้ามารับรถคันนี้ ขอให้ใช้รถคันนี้ร่ำรวยร่ำรวย เดินทางไปที่ไหนมีแต่โชคแต่ลาภนะคะ เดินทางปลอดภัยทุกการเดินทาง
ครับ
สำหรับวันนี้นะคะ พี่ต้นน้ำและคุณนครโยธานนท์และครอบครัวต้องขอกราบลาไปก่อน พบกันใหม่ในรอบหน้า เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปรถคันนี้แพนนิดนึงในแฟนเพจ Facebook เราได้ไหมคะเพราะรถคุณพี่สวยมากเลย
ได้ครับผม เชิญเลยครับ
ขออนุญาตนะ
ครับผมครับ
คิดตังค์ไหมคะ
จะให้ก็ได้ครับ
ไม่ได้
<laughs> ไม่ให้ก็ไม่เอา
ค่ะอ่ะช่างภาพแพนกล้องพี่ก็ได้นึงดูความหล่อกับพี่ด้วยนะ ว่าหล่อคู่กันไหมเชิญค่ะ โอเค เอาทุกมุมเลยนะ
ไม่หล่อตรงไม่ใส่รองเท้านี่แหละ
ลูกค้ารีบค่ะ ลูกค้ารีบ
<laughs> โอเค
โอ้รถสวยมากเลยค่ะ
เรียบร้อยนะพี่นะ
ลูกจ้าสวยสวย
ครับ
แล้วเปิดไฟ กระพริบได้ไหมคะ ให้มันเห็น
เชิญครับผมเชิญครับ
แหมสวยจริงๆเลย เดี๋ยวขอไปลงในเพจนะคะ
ได้ครับพี่ไม่มีใครเคยแต่งแบบนี้ไหมหรือว่า
มีค่ะ
มีเหมือนกัน
ใช่แต่มากก็จะให้ลูกค้าช่วย